ราคาพาร์ แตกพาร์ รวมพาร์คืออะไร ไปดูกัน ราคาพาร์ก็คือราคาหุ้นที่กำหนดขึ้นมาณวันที่เริ่มจดทะเบียนตั้งบริษัทว่าหุ้นละกี่บาท เช่น วันจดทะเบียนตั้งบริษัทกำหนดทุนจดทะเบียนไว้ 1,000 ล้านบาท ทุนจดทะเบียนก็คือจำนวนเงินลงทุนที่แจ้งจดทะเบียนบริษัทเพื่อเริ่มต้นธุรกิจตามกฎหมายกำหนดให้มีจำนวนหุ้นเท่ากับ 10 ล้านหุ้น ก็เท่ากับว่ามูลค่าหุ้นละ 100 บาท เรียกว่าราคาพาร์ 100 บาท ซึ่งการหาราคาพาร์ก็คือการนำทุนจดทะเบียนหารด้วยจำนวนหุ้นนั่นเอง ถ้ารู้จักทุนจดทะเบียนแล้วก็จะมีอีก 2 คำที่ควรรู้จักก็คือ ทุนจดทะเบียนชำระแล้วกับจำนวนหุ้นชำระแล้ว ทุนจดทะเบียนคือจำนวนเงินที่คาดว่าจะใช้ในการดำเนินกิจการณวันที่แจ้งจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท ส่วนทุนจดทะเบียนชำระแล้ว คือจำนวนเงินที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยจ่ายเงินซื้อหุ้นแล้วจริงๆ เพื่อนำเงินนั้นไปใช้ในการประกอบธุรกิจ เช่น ทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาท ราคาหุ้นละ 100 บาท ถ้ามีผู้ถือหุ้นซื้อหุ้นไปแล้วทั้งหมด 800 ล้านบาท เพราะฉะนั้นทุนจดทะเบียนชำระแล้วก็คือ 800 ล้านบาท และมีจำนวนหุ้นชำระแล้วเท่ากับ 8 ล้านหุ้นเป็นต้น เพื่อนๆ ราคาพาร์กับราคาหุ้นเนี่ยต่างกันนะ ราคาพาร์ก็คือราคาหุ้นที่กำหนดขึ้นมา ณวันที่เริ่มจดทะเบียนตั้งบริษัทว่าหุ้นละกี่บาท จะเป็นราคาที่คงที่ถ้าบริษัทไม่มีแจ้งการเปลี่ยนแปลง แต่ราคาที่เราเห็นขึ้นลงทุกวันในสตรีมมิ่งก็คือราคาหุ้น ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดตามความต้องการของผู้ซื้อผู้ขาย ถ้าบริษัทมีกำไรทุกปี ก็จะมีกำไรสะสมในบริษัทเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น คนก็อยากซื้อหุ้นตัวนั้นมากขึ้น ราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้น มูลค่าบริษัทหรือ Market Cap ก็จะเพิ่มขึ้น การหา Market Cap ก็คือการนำราคาหุ้นคูณจำนวนหุ้นชำระแล้ว เช่น ราคาพาร์ 100 บาท ราคาหุ้น 1,000 บาท จำนวนหุ้นชำระแล้ว 10 ล้านหุ้น เพราะฉะนั้น Market Cap ก็คือ 10,000 ล้านบาท ถ้าราคาหุ้นหุ้นละ 1,000 บาท เวลาจะซื้อขาย 1 board lot หรือว่าซื้อขายทีละ100หุ้นเนี่ย เราก็จะต้องใช้เงินถึง 100,000 บาท ก็อาจจะซื้อขายยาก เพราะว่าใช้เงินเยอะ ถ้าเทียบกับการซื้อหุ้นที่หุ้นละ 10 บาท ซื้อ100หุ้นก็คือ 1,000 บาท การซื้อครั้งละ 1,000 บาทเนี่ยมันง่ายกว่า ส่วนมากหุ้นที่มีราคาสูงๆ ก็มักจะมีการซื้อขายน้อย หรือที่เรียกว่าหุ้นมีสภาพคล่องต่ำ วิธีแก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่องก็คือ การแตกพาร์หรือการแตกหุ้น การแตกพาร์คืออะไร การแตกพาร์ก็คือการลดราคาพาร์ให้น้อยลง เช่น เดิมเนี่ยราคาพาร์ 100 บาท ลดเหลือ 1 บาท ทุนจดทะเบียนเท่าเดิมคือ 1,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นจำนวนหุ้นใหม่หลังแตกพาร์ก็จะเปลี่ยนเป็น 1,000 ล้านหุ้น ซึ่งมาจากการนำทุนจดทะเบียนหารราคาพาร์ ราคาพาร์ลดลง ราคาหุ้นก็ลดลงตามไปด้วย วิธีคำนวณก็คือ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเลย ราคาพาร์ 100 บาท ราคาหุ้น 1,000 บาท ถ้าราคาพาร์เท่ากับ 1 บาท ราคาหุ้นจะเป็นเท่าไหร่ ก็เอา 1,000 คูณ 1 แล้วก็หาร 100 เพราะฉะนั้นราคาหุ้นหลังแตกพาร์ก็จะเป็น 10 บาท ส่วน Market Cap คือการนำราคาหุ้นคูณจำนวนหุ้นชำระแล้ว เพราะฉะนั้น Market Cap ก็คือ 10,000 ล้านบาท จะเห็นว่าก่อนและหลังการแตกพาร์เนี่ย Market Cap ไม่เปลี่ยนแปลง สรุปก็คือการแตกพาร์ไม่ได้ส่งผลกับ Market Cap การแตกพาร์จะทำให้ราคาหุ้นต่ำลง จำนวนหุ้นมากขึ้น หุ้นมีสภาพคล่องสูงขึ้น ซื้อขายได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่ม free float หรือเพิ่มปริมาณการถือครองหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยให้มากขึ้น ไม่ส่งผลกับรายได้กำไรหรือมูลค่าของบริษัท แต่จะเกี่ยวกับอัตราส่วนทางการเงินที่มีจำนวนหุ้นเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือที่ลงท้ายว่าต่อหุ้นต่างๆ เช่น EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้น Book Value หรือมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นเป็นต้น ตัวอย่างเช่น ก่อนแตกพาร์กำไรสุทธิของบริษัทเท่ากับ 500 ล้านบาท หลังแตกพาร์ก็ยังเท่าเดิม 500 ล้านบาท จำนวนหุ้นก่อนแตกพาร์คือ 10 ล้านหุ้น หลังแตกพาร์ 1,000 ล้านหุ้น EPS คือการนำกำไรสุทธิหารจำนวนหุ้น ก่อนแตกพาร์ EPS เท่ากับ 500 หาร 10 ก็คือ 50 บาทต่อหุ้น หลังแตกพาร์ EPS เท่ากับ 500 หาร 1,000 ก็จะเท่ากับ 0.5 บาทต่อหุ้น เราไปดูตัวอย่างจริงกัน หุ้นเดลต้า ถ้าเราอยากรู้ว่าราคาพาร์เท่าไหร่ ก็ไปที่สรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนหรือ Fact Sheet เปิดเข้าไปเราก็จะเห็นราคาพาร์ 0.10 บาท ราคาพาร์เปลี่ยนแปลงจากเดิม 1 บาท เป็น 0.10 บาท เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2566 หลังแตกพาร์ในปี 2566 ถ้าเราไม่ได้ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงราคาพาร์ เราก็จะเห็นว่ากำไรต่อหุ้นลดลงจาก 12.3 เหลือ 1.48 ซึ่งคิดเป็นการลดลงประมาณ 88% แต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเพราะแตกพาร์ เราก็ต้องเทียบให้เป็นพาร์เดียวกันก่อน กำไรต่อหุ้นในปี 65 ก็ต้องนำไปหาร 10 ได้ 1.23 ปี 2566 1.48 ซึ่งก็คือกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ราคาหุ้น Book Value หรือมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นก็จะลดลงแบบนี้ แล้วการรวมพาร์หรือการรวมหุ้นคืออะไร การรวมพาร์ก็จะเป็นกรณีตรงข้ามกับการแตกพาร์ อาจจะเกิดได้ในกรณีที่ราคาหุ้นต่ำมากๆ จนการเปลี่ยนแปลงราคา 1 ช่องมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงที่สูงมากๆ เช่น หุ้นราคา 0.01 บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่ต่ำสุดที่เราสามารถจะซื้อได้ละ หากหุ้นขึ้นไป 1 ช่องเป็น 0.02 บาท มันจะเท่ากับหุ้นขึ้น 100% เลยนะ ซึ่งมันมีความผันผวนสูงมาก บริษัทอาจจะพิจารณาทำการรวมพาร์ เพื่อทำให้ความผันผวนของราคาหุ้นเนี่ยลดลงก็ได้ ตัวอย่างเช่น ก่อนรวมพาร์ ราคาพาร์ 1 บาท หลังรวมพาร์ ราคาพาร์ 10 บาท ทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาท จำนวนหุ้นชำระแล้วก่อนรวมพาร์เท่ากับ 1,000 ล้านหุ้น หลังรวมพาร์ 100 ล้านหุ้น ราคาหุ้นก่อนรวมพาร์ หุ้นละ 0.01 บาท หลังรวมพาร์ หุ้นละ 0.10 บาท Market Cap ก่อนรวมพาร์คือ 10 ล้านบาท หลังรวมพาร์ก็ 10 ล้านบาทเท่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าถ้าเราซื้อหุ้นที่ราคา 0.01 บาท ซึ่งมันเป็นราคาต่ำสุดแล้วอ่ะมันจะไม่มีโอกาสขาดทุน คิดผิดนะจ๊ะ เพราะถ้าเกิดบริษัทเกิดรวมพาร์ขึ้นมา ถ้ารวมพาร์จากราคาพาร์ 1 บาทไปเป็น 10 บาทเนี่ย ราคาหุ้นก็จะเพิ่มไปเป็น 0.10 บาท หมายความว่าเราจะมีโอกาสขาดทุนได้อีก 90% เลยนะ
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ